อันนี้พี่ตาจะดูเรื่องความรักให้ก่อนนะคะ พี่ตานับไพ่มาแล้วนะคะ ดูนะ ใบแรกใบที่สอง ไหนน้องบอกว่าเลิกกันแล้วไง ไหนน้องบอกว่าเขาไปแล้วไง แต่พี่ยังเห็นว่าได้คบกันอยู่นี่ แล้วเมื่อกี้พี่ตาถามไปว่า เมื่อกี้พี่ตาถามไปว่า โกรธกันน่ะเข้าไปเมื่อไหร่ไม่เห็นน้องตอบมานะคะ พี่ก็ขี้เกียจถามไปเพิ่ม แต่ว่าเท่าที่เปิดไพ่มา เอ้า มันก็ยังได้คบกันอยู่นี่ แล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ แต่ว่าเขาโกรธเรานี่คะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ ฟลิป เฮ้ย ยังรักเราอยู่ อ่ะ ดูไพ่ดีๆ อ่ะ เดี๋ยวพี่เลื่อนโต๊ะให้ดูไพ่ อ่ะ ดูดีๆนะคะ ชัวร์ ว่าแฟนน้องอ่ะ เขายังรักเราอยู่แน่ๆ เห็นถ้วยไหมนี่ เห็นถ้วยไหมนี่ ถ้วยคือสถานการณ์ของความรัก เพราะฉะนั้นพี่ตารับปากเลยว่าเขายังรักเราแน่ๆ อ่ะ ความรู้สึกของคนเป็นแฟนเป็นสา เขา เขาเป็นสามีน้องแล้วนี่เนาะ อยู่ด้วยกันไปแล้ว เนี่ย ความรู้สึกของแฟนน้องเนี่ย เขาทั้งจริงใจและทั้งรักเรา แต่ว่าพระเจ้าช่วยนี่ดูซิ ดูไพ่ตึกพังซิเห็นไหม นี่คือตึกแห่งความรักของเขาที่มีต่อเรา สายฟ้าฟาดเปี้ยงมาตึกพังภาพลงเนี่ย ตีความได้ว่าเขาโกรธเรามากในช่วงนี้ แต่ยังไง มันก็ไม่ได้เลิกกันนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เห็น The Empress ไหมคะ อ่ะ ยังไงก็ยังเป็นคู่กันอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าการอยู่ด้วยกันช่วงนี้มันก็ดูจุกจิก มันก็ดูร้อนใจ ทีนี้ถ้าตัวเอง ยืนยันว่าเขาไปแล้วเขาไปแล้วนี่นะ วันนี้มันวันที่สิบเจ็ดใช่ไหมล่ะ สิบเจ็ดกรกฎาคมใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวก็กลับ เดี๋ยวก็กลับ เฮ้ยอยากรู้จังเลยว่าเขาไปเมื่อไหร่ ถ้าพี่ตารู้ว่าเขาไปตั้งแต่เมื่อไหร่ พี่ตาจะประมาณได้ว่าเขาจะกลับวันไหน เอาเหอะ ถึงแม้พี่ตารู้ไม่ได้ แต่พี่ตาก็ยืนยันว่าเดี๋ยวกลับแน่นอนชัวร์ มีเรื่องหึงหวงกันไหมนี่ อันนี้พี่ตารับปากล่วงหน้าเลยนะว่าเขาน่ะ ถ้าเกิดจะมีเรื่องหึงหวงกันเดี๋ยวนะขยับต้องให้พอดีกัน ถ้าเกิดจะมีเรื่องหึงหวงกันขอยืนยันว่าเขาไม่มีคนอื่นนะคะ อาทีนี้ดูเรื่องอื่นคร่าวๆนะ เรื่องความรักนี่แหละค่ะ เนี่ยแหละค่ะ พี่ตายืนยันว่าพวกคุณเนี่ยยังเป็นคู่กัน ยังจะต้องครองคู่อยู่ด้วยกันไป แล้วยังจะต้องแบบทะเลาะกันไปอย่างนี้แหละนะคะ แต่ดวงอ่ะมันคู่กันนะ พี่ยืนยัน แล้วถ้าไม่กลับมาจริงๆอ่ะก็ถือว่าพี่ตาไม่แม่นสุดขีดแล้วเที่ยวนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ตาจะหยุดคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน แล้วก็รีบอัปโหลดส่งไปให้ทันทีนะคะ น้องจะได้ฟังแล้วก็น้องจะได้สบายใจ แล้วถ้าอยากจะรู้ว่าเขากลับมาวันไหน หรือหรือระหว่างที่พี่ตาพูดพูดอยู่นี่เขากลับมาแล้ว แล้วไม่บอกพี่ตาหรือเปล่า ห้าม ห้ามโกหกนะคะ <laughs> ถ้าโกหกพี่ตาก็ไม่รู้ด้วยนะคะ ว่าถึงจะเป็นหมอดูพี่ตาก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะคะ อย่ารักไก่กับพี่นะ แต่ว่าถ้าเขายังไม่กลับจริงๆเองก็บอกพี่กลับมานะว่าเขาไปตั้งแต่เมื่อไหร่พี่จะได้ประมาณอาทิตย์ที่เขาจะกลับมานะคะ แต่พี่ยืนยันว่ากลับแน่ๆ รักเราแน่ๆนะ